เว็บไซต์ 77 ข่าวเด็ด รายงานชาวบ้านคนไทย บ้านอ่างศิลา และบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว จำนวน 52 ราย เจ้าของที่ดินบ้านหนองจานที่เขมรยึดครองมากว่า 40 ปี ขอบคุณทหารเข้าล้อมรั้วชายแดน และกันชาวกัมพูชาออกจากแผ่นดินไทย พบกับชาวบ้านอ่างศิลาและบ้านหนองจาน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนบ้านหนองจาน ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งศูนย์อพยพชาวกัมพูชา ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงสงครามล้างเผ่าพันธุ์ และชาวกัมพูชาได้ปักหลักอยู่อาศัยในแผ่นดินไทยมาจนถึงปัจจุบัน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านคนไทย ที่เป็นเจ้าของที่ดินและมีเอกสารสิทธิ์สค1และนส3อย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวม 52 ราย เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ล้ำแนวหลักแดนที่ 46 และ 47 และหลักเขตแดนที่ 48 ชัดเจน ชาวบ้านบางรายไม่สามารถไปทำนาในที่ดินของตัวเองได้ เพราะถูกทหารเขมรเอาปืนมาข่มขู่ ซ้ำร้ายกว่านั้นชาวบ้านบางรายต้องเช่าที่ดินของตัวเองจากชาวกัมพูชาที่ยึดครองไว้ สร้างความเดือดร้อนให้คนไทยมานานกว่า 40 ปี